กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะที่น่ารัก ทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมนะคะของเมื่อวานนะ แนวทางเข้านะคะ เฉพาะกิจนะคะ เจ็ดหนึ่งแอดมินเจาะไม่เข้านะคะแอดมินให้เด่นหนึ่งนะคะ แต่เจาะไม่เข้านะคะ สี่หกนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ แต่ตารางของเรานะคะ มานะคะ สี่หกนะ เจ็ดศูนย์นะคะเข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะ สี่หกนะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางมาเด้งๆเลยนะคะ สี่เก้านะคะ ตารางก็เข้าอีกแล้วนะคะ สี่เก้า สี่หกนะคะ พี่น้องในตารางปังมากเลยนะคะ สี่สามนายแอดมินให้เข้านะคะ สี่สาม ตารางก็มาอีกนะคะ สี่สามนะคะ ตาราง เจ็ดสองนะคะ เข้านะคะ เจ็ดสอง หกแปดนะคะ หลุดนะเสียดายนะคะ เข้าแต่เด่นหกสรุปแล้วนะคะ เข้า พิเศษบนนะคะ ปกติล่าง วี ไอ พี บนนะคะ ก็ได้เฮกันนะคะ ตัวเลขน้อยนะคะ ท่านก็จะได้รับนะคะ ความเสี่ยง เยอะนะคะ มากขึ้นนะคะ โอกาสเข้านะคะ แน่นอนนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะ อันนี้ก็คือสรุปนะ ส่วนโอกาสหลุดนี้นะคะ มีแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ แอดมินให้เด่นห้านะพี่น้อง เด่นห้า กับเด่นศูนย์นะคะ เด่นห้ากับเด่นศูนย์นะคะ ก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าก็อย่าลืมตามห้าหกนะคะ ส่วนเด่นศูนย์นะคะยังตามศูนย์อีกนะคะพี่น้อง ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะ ศูนย์หกอย่าลืมตามศูนย์เก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดหนึ่ง สองหก หนึ่งสี่ อันนี้คือแถมนะเจ็ดศูนย์นะคะแถมนะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า เจ็ดเจ็ด สามสามนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสูตรห้า ห้าเก้า ห้าสอง หนึ่งสองสาม เจ็ดเก้าอย่าลืมเจ็ดหกนะพี่น้อง อย่าลืมสองเก้าเนาะ จะเป็นเจ็ดเก้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สองหกนะคะสองหกสองเก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม กดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า